โหลดเยอะมากลด 90% จะแจกฟรีอยู่แล้วนะ สุดยอด โอ้ลดเยอะจัด สวัสดีครับทุกคนต้องมนครับผมอยู่ที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทนะครับวันนี้ผมพามาอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้ที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างจะมีบางแบรนด์นะครับหรือว่าหลายๆแบรนด์เขาไม่อนุญาตให้เราเนี่ยเอากล้องเข้าไปถ่ายข้างในได้นะอาจจะถ่ายได้แค่โปรโมชั่นที่อยู่ด้านหน้านะครับก็เป็นการบอกโปรโมชั่นให้กับทุกคนรู้แบรนด์นี้ลดสูงสุดเท่าไหร่2ชิ้นแถม1ชิ้นอะไรแบบนี้ครับไม่ใช่มีแค่ของใช้อย่างเดียวที่นี่มีของกินด้วยนะครับโอเคปะเริ่มกัน อันนี้คือ food court นะครับทุกคนจริงๆผมจะเข้ามาหากาแฟครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีไหม อาหารญี่ปุ่นนะเครื่องดื่ม ข้าวซอย ครัวพรเพนนะครับอันนี้เป็นอะไรอะข้าวหน้าไก่อาหารชุดนะ จุดคืนภาชนะนะครับทานเสร็จก็เอามาวางนี้เด้อ อันนี้เทียนชัย24นะครับ โอ้ดูสิ น่ากิน เดือดเลยทุกคนกำลังเดือดเลยร้านหน้านะ ไม่รับเงินสดนะครับแลกบัตรที่แคชเชียร์นะอ๋อแต่ว่าสามารถสแกนจ่ายได้เหมือนกันแอปธนาคารใช่ไหมครับโอเค True Money Wallet ก็ได้นะโอเคครับอันนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะ ข้าวมันไก่สะพานเหลืองก็อยู่ตรงนี้ไงสยามพรีเมียมเอาท์เลทไงครับมีส้มตำด้วยนะมุมแซ่บ อันนี้ใช่ไหมมีห้องน้ำเมื่อกี้ที่ผมพาไปเดินดูมาก็เป็น food court นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Bangkok Tasty นะเป็นแบบว่าแปรรูปขนม โอเคครับทุกคนแบรนด์แรกไปครับ ASICS ตอนนี้ก็คือ Summer Deal นะครับ 10% on top นะครับ Aloha Summer Deal นะ Champion นะลดสูงสุด 50% ครับ Adidas End of Season Sale นะครับลด on top เพิ่มสูงสุด 40% JP Travel Store นะครับ Hello Summer นะลดสูงสุด 65% นะครับ Japan Racket Teva ก็จะเป็นรองเท้านะลดสูงสุด 60% นะครับอันนี้คือเป็นมุมนั่งพักผ่อนนะ คือที่เนี่ยเราเดินใช่ไหม เขาจะเป็นเหมือนตัว O เดินวนได้เลยก็คือเราจะกลับมาบรรจบที่เดิมสองข้างซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็น shop นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นบริเวณให้นั่งพัก แล้วก็มีเก้าอี้เนี่ยน่ารักน่ารักหลายแบบ ตรงกลางไม่ใช่มีเก้าอี้อย่างเดียว เขาก็จะมี kiosk ขายขนมเครื่องดื่มเครปหรือว่าอะไรพวกนี้อยู่เยอะนะครับ พูม่าก็คือลดสูงสุด 50% Kipling ลดสูงสุด 50%นะครับ โอ้ สินค้าลดเยอะ อันนี้คือเหมือนกับว่าต้อนรับซัมเมอร์เนาะ ลดกันเยอะครับ อันนี้แบรนด์รองเท้ายอดฮิต Havaianas นะครับ ลดสูงสุด 50%นะทุกคน 10 ชิ้น 1,000 นะ แล้วก็มีอันนี้ เมื่อคุณรับบริการวัดไซส์กับซาบีน่ารับฟรี 50 บาทนะครับ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ Jim Thompson Exclusive Sale นะครับ ลดสูงสุด 70%นะ Anta Outlet ซื้อ 3 ชิ้นหรือมากกว่านะครับ on top อีก 20%นะครับ Santas นะครับ ชุดเครื่องนอนนะ ข้างในผมเห็นลด 50% นะครับ วาโก้นะครับ ชุดชั้นในคุณผู้หญิงนะครับ ลดสูงสุด 70%นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์เข้า VIP Lounge ที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตนะครับคือตั้งแต่วันนี้นะครับถึง 30 เมษายน ปี 2567 นี้นะครับ True แล้วก็ DTAC นะครับ ก็สแกนกันเข้าไปทุกคนนี่ครับ Under Armour ลดสูงสุด 50%ครับ Beverly Hill Polo Club นะครับ ไปถามพี่เข้ามานะครับ ซื้อ 4 ชิ้นฟรี 1 ชิ้น สินค้าที่ร่วมรายการนะครับ ก็คือสอบถามได้ที่ข้างในนะครับ ว่าสินค้าตรงไหนร่วมรายการบ้าง แต่ว่าสินค้าที่ไม่ได้ร่วมรายการที่ผมเห็นนะ ก็คือ 1,990 หรือ 390 ก็มีนะครับ โอเคก็มาดูกันนะ Rave Runner นะครับ Rave Runner ก็จะขายรองเท้าเป็นหลักนะ แล้วก็คือจะมีชุด running ออกกำลังกายนะครับ รองเท้าแล้วก็ชุดออกกำลังกายเกี่ยวกับการวิ่งนะครับลดสูงสุด 60%นะครับ ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีนะครับ เห็นไหมทุกคนที่นั่ง โอ้ อันนี้มุมถ่ายรูปแหละ ที่ผมไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้นะครับ แบรนด์นี้นะทุกคน ถ้าผมอ่านไม่ผิดคืออารมณ์นะ ขายน้ำหอมอะนี่นะครับ แบรนด์แว่นนะ All Day นะครับ เขาติดโปรโมชั่นว่า clearance sale นะครับ ตรงข้าม All Day ก็จะเป็นชาตรามือ ตรงข้าม All Day นะครับ เป็นชาตรามือนะทุกคน ซีว่าตอนนี้ Starbucks มีเมนูที่เป็นseasonal อะไรเอ่ยอูลาล่าวานิลานะครับ น้องนั่งอยู่บนกล่อง น้องเป็นกล่องนั่งอยู่บนกล่องอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็น map นะ เราก็มาจิ้มได้ อันนี้มี Shuttle Bus อ๋อ เลือกเอา Beauty IT and Gadget Home and Travel Food Beverage นี่ก็เบื้องต้นคร่าวๆ ทุกคนสามารถมาดูได้ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน Bread Talk นะครับ อันนี้คือเมนูที่สั่งไปครับ เป็น BreadTalk อีกสาขาหนึ่งที่มีกาแฟขายนะครับ ดีจังเลย ถ้าใครเคยดูคลิปผมตอนที่ไป MRT ลาดพร้าวนะ ที่จะมี Gourmet Market อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะมีร้าน BreadTalk แล้วก็คือจะมีกาแฟขายเหมือนที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทเลยครับ ว้าวคนเยอะเลยขนมเพียบ อันนี้ทุกคน ว้าว 3 2 1ไหมครับ ตัวครีมที่อยู่ข้างบนไม่ได้หวานมาก สตรอเบอรี่หวานอมเปรี้ยว โอเคนะ โอเคไปครับทุกคนไปดูกันต่อครับ อันนี้ Body Glove นะครับ อยู่ติดกับ BreadTalk นะ Body Glove ก็โปรโมชั่นลดสูงสุด 80% นะครับ US Polo Association นะครับ ไม่ได้มีโปรโมชั่นบอกอ่ะ อันเนี้ยตรงข้ามกับ Body Glove กับBreadTalk ก็จะเป็น Bath and Body Works นะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะ เลย Body Glove มาหน่อยหนึ่งจะมีโกยเตะ อันนี้ Sperry นะครับ Sperry ขายรองเท้านะครับ ลดสูงสุด 60% นะ Levi's ลดสูงสุด 50% New Era นี่ครับ โปรโมชั่น March Mega Sale นะครับ Headwear Discount 25% นะครับ อันนี้ American Tourist นะครับ เป็นกระเป๋าเดินทางนะ ข้างในก็จะมีลด 30% 40% นะครับ Polo World ลดสูงสุด 50% นะครับ Grassaholic นะครับ Summer Mega Sale นะครับ ลดสูงสุด 70% นะทุกคน อันนี้นะครับ Dr. Martens นะครับ ลดสูงสุด 50% คู่นั้นสวยอะทุกคนเห็นไหมคู่ข้างใน Hybrid ซื้อ 3 ชิ้นลด 50% นะครับ Bossini ลดสูงสุด 70% ครับ The North Face นะ ไม่รู้ว่าเขาลดเท่าไหร่นะ The North Face ก็คือมีช็อปด้วย ส่วนข้างในไม่เห็นป้ายเลยอะ Pasaya นะครับ Pasaya ก็เป็นชุดเครื่องนอนนะ ลดสูงสุด 60% ครับ Vans Outlet นะครับ อันนี้ลดสูงสุด 70% นะครับ โอ้โหสีทอง Timberland Timberland ลดสูงสุด 50% ครับ Mango Outlet นะครับ เสื้อผ้าคุณผู้หญิงนะ ของคุณผู้ชายก็มีอยู่ประปรายนะครับ ของเด็กก็มีนะครับ Mango ลดสูงสุด 70% นะครับ DOS ก็จะเป็นแบรนด์การ์ตูน DC ครับ โปรโมชั่นเขาซื้อ 1 แถม 2 จ่าย 1 ได้ถึง 3 โอ้โหนี่คุ้มมากเลยอะ แบรนด์นี้ลดสูงสุด 90% น่ะ จะแจกฟรีอยู่แล้วนะ สุดยอด แบรนด์ที่ผมว่าก็คือ Lee Cooper ทุกคนทุกคนดู ลดสูงสุด 90% น่ะ โห ลดเยอะมาก ลด 90% ทุกคนดูดิ ลด 90% นะ จะแจกฟรีแล้วนะ โอ้ ลดเยอะจัด อันนี้ทุกคนรู้จักดีครับ แบรนด์นี้ Lacoste ครับ ลดสูงสุด 50%นะครับ Bowery นะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เนมขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ Pomelo นะครับ แบรนด์เสื้อผ้าคุณผู้หญิงนะ Buy one get one free เลยอะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย อันนี้นะ Shuttle Bus นะครับ เวลามีบอก Jim Thompson Factory Store อ๋ออันนี้ 70% เฮ้ย อันนี้น่ารัก 3 2 1 ไป ทุกคนคิดว่าอันนี้อะไรครับ น่ารักไหมอันนี้ อันนี้คือนี่ครับ เปลี่ยนขวดพลาสติกให้เป็นโอกาสสุดพรีเมียมครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 25 ธันวา 2567 นะทุกคนนี่จับรางวัล 5 รางวัลทุกวันที่ 28 ของเดือน 1 ขวดเท่ากับ 1 สิทธิ์นะครับ ประกาศรายชื่อบน Facebook Page สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตแบงคอกนะครับ เฮ้ย อันนี้ดีอ่ะ ทุกคนโครงการนี้ดีมากเลย ข้างหลังน้องเป็นยังไงรู้ไหม ข้างหลังน้องก็เป็นขวดอ่ะ แทนที่เราจะเอาขวดน้ำไปทิ้งนะทุกคน เราก็เอามาตรงนี้ลุ้นรางวัลได้ แล้วก็ขวดพลาสติกเขาก็เอาไปรีไซเคิลต่อนะครับ มีที่ให้คุณนั่งพักผ่อนแล้วก็พาคุณลูกคุณหลานเนี่ยมานั่งเล่นได้นะครับ นี่ครับทุกคนไป เป็นไงทุกคน สวยไหม โอ้ สวย มีน้องกวางทองด้วยนะ เนี่ยครับตรงกลางเขาจะมีแบบ สวนนะตรงเนี้ย แล้วก็แบบ ที่นั่งเล่นเห็นไหมเพียบเลย Hello Thailand นี่ผมชอบอันนี้ทุกคน พร้อมยัง เป็นไง น่ารักไหม แลบลิ้นแลบลิ้น แล้วมันต่อกันนะ3ตัวนะ เห็นไหม เอ้ยดูได้แนว โอเคครับไปทุกคนอัปเดตกันต่อนี่ผมเดินได้ประมาณ 50% ก็ไม่ใช่ว่าเดินช้อปปิ้งอย่างเดียวมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ลมดีนะทุกคนนะที่นี่โอเคอยู่ ตรงนี้จะเป็นโซนแบรนด์เนมนะครับ ที่อยู่ติดกับเส้นถนนมอเตอร์เวย์นะ เดี๋ยวของแบรนด์เนมเนี่ยก็เดี๋ยวจะอัปเดตแบรนด์แล้วกันนะครับ ว่ามีแบรนด์เนมหรือว่า high brand เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Longchamp นะครับ Jimmy Choo นะ PP Space นะครับ จะมี MCM นะครับ แล้วก็มี Palm Angel นะครับลดสูงสุด 70% นะครับ Boss นะทุกคน ตรงข้าม Boss ก็จะเป็น Balenciaga ครับ อันนี้นะ Burberry นะ Versace ครับ Marc Jacobs อันนี้ MK ไม่ใช่ MK Suki นะทุกคน Michael Kors นะทุกคนนะ อันนี้ Michael Kors เขามีเซลล์ด้วยครับ อันนี้นะลดสูงสุด 70% นะครับ ช็อปใหญ่เลย อันนี้โค้ชครับ อันนี้ Kate Spade นี่ อันนี้อยู่ตรงกลางครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ Furla Calvin Klein ลดสูงสุด 80% Onitsuka ครับ อันนี้ Karl Lagerfeld อันนี้สยามทากาชิมะทุกคน ลดสูงสุด 80% นะครับ Max Mara Outlet เสื้อผ้าคุณผู้หญิงนะครับ อันนี้ Hello Yogurt Tumi ติดกับ Tumi ก็นี่ครับ มีห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีหลายจุดครับ ร้านขายเพชรจูบิลี่นะครับ เป็น Outlet Store นะ ตอนนี้เขามี Outlet Clearance นะครับ Swiss Watch นะครับ ก็คือเป็นนาฬิกา อันนี้ Echo ซื้อ 2 ชิ้น on top 10%แล้วก็ซื้อ 4 ชิ้นขึ้นไป on top อีก 20%นะครับ อันนี้ S&P นะทุกคน American Eagle ครับทุกคนลดสูงสุด 70%ครับ Eve and Boy มีโปรเบิ้ลคูณ 2 buy one get one free ครับ ในนี้จะมี Sushi Plus Miniso Bath and Body นะครับ Swarovski Bonchon ไปลุยกันต่อครับ ต่อไปเป็น Swarovski ครับ The Alley นะครับ อันนี้ก็เป็นชานะรูปกวางทุกคน แบรนด์ Outlet นะครับ Sport Fashion Footwear Toys นะครับ อันนี้ลดสูงสุด 90% ในนี้จะมีแบรนด์หลายแบรนด์นะครับ ก็จะมี Adidas มี Nine West มี Steve Madden นะครับ Rookie USA นะ แล้วก็มี Marvel ด้วย Pierre Cardin นะ อันนี้ Arrow นะครับ End of Season นะครับ ลดสูงสุด 50% นะครับ Omas นะครับ ลดสูงสุด 70% นะครับ เป็นชุดเครื่องนอนนะ อันนี้ BP World ครับ เป็น luggage นะครับ กระเป๋าเดินทางลดสูงสุด 50% Dot Life ก็จะเป็น gadget gameplay มือถือ อุปกรณ์มือถือนะครับ อันนี้คือราคา Play 4นะ เซลล์เหลือ 8,990 บาท ผ่อน 0%นะ สูงสุด 36 เดือนกับบัตรที่ร่วมรายการ Skechers Spring Sale ลดสูงสุด 20%ครับ Anello ลดสูงสุด 70%นะครับ Camper ลดสูงสุด 60%ครับ ตรงข้ามกับ Camper ก็จะเป็น Orino นะครับ เครปแล้วก็ชานะครับ Santa Barbara Polo and Racket Club ก็มีWatsons Converse ลดสูงสุด 35%ครับ แต่ว่าตรงเนี้ยทุกคน อันนี้คือสนามเด็กเล่นนะทุกคนนะ นี่ของน้องๆ ดูดิ นี่สไลเดอร์ โอเคทุกคนตอนนี้ประมาณ 90% แล้วที่ผมรีวิวไป อาจิซังฮ่องกง Noodle แล้วก็ KFC นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ Nike นะครับ ไปดูโปรโมชั่น Nike หน่อยว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง นี่ครับลดสูงสุด 40% นะครับ Nike นะ อันนี้ Nike ใช่ไหม นี่ครับ ตรงข้าม Nike ก็คือ Adidas นะครับ Adidas ผมอัปเดตไปแล้วเนาะลดสูงสุดก็ on top อีก 40% นะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จบการรีวิวนะครับที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทนะครับ วันที่ผมรีวิวเนี่ยก็คือวันที่ 10 มีนาคมนะครับทุกคนก็โปรโมชั่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มาอัปเดตโปรโมชั่นเรื่อยๆนะครับที่นี่มีแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับทั้งของกินทั้งของใช้นะแล้วก็โปรโมชั่นนะครับที่จะมีการเปลี่ยนโปรโมชั่นไปนะครับบางร้านบางแบรนด์นะก็คือใช้โปรโมชั่นเดิมนะครับหลายๆร้านหลายๆแบรนด์นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นไปช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าร้อนก็คือจะเป็นโปรโมชั่น Summer Deal นะครับ Summer Sale โปรโมชั่นต้อนรับหน้าร้อนนะครับกิจกรรมต่อไปจะทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันต่อใน EP ต่อไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย Happy Halal Dessert นะครับ ผมมีเมนูจะกินอยู่ครับมะยงชิดปั่นแก้วหนึ่งครับอันนี้นะทุกคนมะยงชิดแท้ 100% นะครับมะยงชิดปั่นนะ อันนี้เป็น seasonal นะไม่ได้มีตลอดนะครับมะยงชิดนะครับอันนี้ภาพยนตร์ไก่แฮ่หนังไก่โคตรกรอบนะครับมีซอสอยู่4ซอสน้ำจิ้มไก่เชดดาร์ชีสเกาหลีกระเทียมเกาหลีเผ็ดที่เด็ดอยู่นี้ไร้มันบางกรอบครั้งที่แล้วที่เรามากินก็คือน้ำส้มเกล็ดหิมะนะทุกคนอร่อยหวานกำลังดีแล้วก็น้ำอ้อยนะครับอันนี้บอกเลยว่าอร่อยแต่ผมยังไม่ได้กินนะแล้วก็ อันนี้โค้กวุ้นก็อร่อยแต่ก็ยังไม่ได้กินเหมือนกัน พอช้อปปิ้งนะครับเสร็จก็เติมความสดชื่นกันตรงนี้ได้นะครับ3 2 1ไป เหมือนกินมะยงชิดที่เป็นลูกๆทุกคนแต่ว่าเราไม่ต้องเอามะยงชิดที่ซื้อมาไปล้างแล้วก็มาปอกเปลือกนะครับอันนี้พี่เขาปั่นให้เรียบร้อยหมดแล้ว จริงๆเราปิดคลิปไปแล้วอ่ะปิดอีกรอบหนึ่งโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินอะไรกันต่อเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป